โอ้ยอะไรเนี่ยมันถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่ Behemoth ต้องมีร่างวิวัฒนาการงั้นเราก็วิวัฒนาการ Behemoth กันเลยจาก Behemoth กลายเป็นเบเฮลมอลชมอลชาชิกาชยอเช โอ้โหพระเจ้ามันมีร่างวิวัฒนาการแล้วทุกคนว้าวเราจะมาดูกันมันทำอะไรได้นะ โอ้โหเริ่มที่ความสามารถแรกเลยได้เลยนะเป็นความสามารถที่หลายตัวน่าจะมีกันอยู่แล้วนะ สำหรับอัปเดตช่วงนี้มาก็คือการเดินนะเออเดินได้เหมือนร่างก่อนวิวัฒนาการเดินนะความสามารถก็ เดินนะ เดินอย่างนี้เลยนะเว้ยดูสิเหมือนมันมีมันนี้อยู่ตรงหัวด้วยนะอุ้ยดูโอ้แบบอืม ตัวดำนะเออเฮ้ย เอ้ยไอ้นี่ เฮ้ยเอ้ยอะไรอะไรอะไรสู้ไหมเฮ้ยเอ้าหนีเลยโอ้โหไม่กล้าสู้ สู้ไม่ได้นะตอนนี้ตัวนี้คือโหดสุดในเกมนะเออ หนีอื้อหือกินเลยกินเลย อ่านะส่วน skill boost มันคือเมื่อเรา boost ไปเรื่อยๆใช่ไหมอ่านี่นะทุกคนดู boost ไป boost ไป อ้าว boost ไม่ทำงาน เฮ้ยความสามารถในการ boost ไม่ทำงานนะ ไม่รู้เป็นไรนะสงสัยเพิ่งอัปเดตมันเลย bug ๆหน่อยอ่ะเอาใหม่ เออนี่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 เป็นไงเริ่มเรืองแสงเริ่มเรืองแสง นี่นะนี่นะนี่มันก็คือ boost พอผลเรืองแสงปุ๊บมันก็จะเป็นการสร้างประตูมิติอันเล็กๆไว้นะเออ โอ้นี่นะความสามารถมันเออทุกคนนี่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 ไงเป็นการสร้างประตูมิติอันเล็กๆไว้อ่า คือสำหรับไอ้ตัวนี้นะบีเมาส์เออตัวนี้เออ นี่ นี่ทุกคนเลย นี่โอ้โหนี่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  โอ้ยกลับเลยกินหมดนี่นะต่อมานะ skill ของมันก็คือเป็นการเปิดประตู warp เหมือนไอตัวเนสซีนะแล้วก็จะไป warp warp ครั้งแรกก็คือโจมตี warp ครั้งสองก็โจมตีครั้งที่สามก็คือ warp ไปที่ไหนไม่รู้นะ นะกดปุ๊บเข้าประตูมิติ warp งำ แล้วก็งำแล้วก็มาโผล่ไหนไม่รู้นะนี่โกลัสก็จะเป็นการยิงลำแสงอย่างนี้นะทุกคนเออ เออส่วนส่วนโกลัสเวลาอยู่อยู่บนพื้นอ้าวโกลัสแล้วไม่ไม่ไม่ลืมมันเพื่อน นี่นะเราก็พุ่งอย่างนี้ได้เลยบีเฮเมา บีเฮเมาโอ้ยนี่นี่สร้างประตูมิติอันจิ๋ว โอ้ยอย่างนี้เลยนะ เออโคตรโหดโคตรเท่นะ โอ้โหแบบ โคตรเท่เลยนะโอ้โหดูดิ โอ้เป็นงี้นะทุกคน เนี่ยกด boost ไป boost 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 นี่นี่นี่แล้วก็เฮ้ยนี่สร้างประตูมิติไว้นะเออ ประตูมิติน่าจะทำการดูดพวกปลาตัวเล็กๆมาได้นะเออเออ น่าจะเป็นประมาณนี้นะสำหรับไอ้ประตูมิติอันเล็กมัน แล้วก็พุ่งมาเลยนี่นะ เออไม่น่าเข้าได้นะมั้งผมรู้ นะเออนี่เราก็กินไป เฮ้ยนี่โอ้นี่เฮ้ยไอ้นี่นี่ทำบินฟ้านี่ไคจูบินได้เออไงโคตรเท่โอ้โหเท่จัดผมได้ชิโปนะ นี่อย่างนี้เลยอืม นี่โอ้โหนี่มีเมืองไอ้ปลาอยู่นี่นะ เออ เดินได้อย่างนี้เลย เออ ทุกคน นี่อะไรไอปลาสายฟ้ากินเลยนี่ บวยหมดเกณฑ์เหรอ นี่กินหมดไม่สนลูกใคร นี่ปล่อยลำแสงโกลัสพอโกลัสอยู่บนบกเอ้ยขึ้นไม่ได้ อ่ะโกลัสอยู่บนบกก็คือเราจะเคลื่อนที่ได้ไวมากนะนี่โกลัสอยู่บนบกแล้วก็พ่นลำแสงนะโห นี่นะโหแล้วก็มันจะติดเผาไหม้ด้วยนะทุกคนเออโอ้โหก็ประมาณนี้นะ skill ตัวใหม่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนเออโอ้โห โคตรตึงโคตรตึง ตึงให้เล่นนะตัวใหม่นี่โอ้โห นี่วิ่งเลยวิ่งไล่ชนเลยไล่ขวิดไล่ขวิดทุกคนโอ้โห นี่นะโอ้โหคนจะโอ้โหอะไรหนาเนี่ยไม่เข้าใจเออ warp เลย warp ไปครั้งสุดท้ายของคลิปนี้ไปโอ้โห warp พุ่งงำเอ้างำเอ้าก็โผล่มาแวว